คุณผู้ชมฮะอำนาจเจริญเนี่ยมีเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยชวนรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงมาที่บ้าน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปมีปากเสียงกันนะฮะที่บ้านของฝ่ายชายนะพอมีปากเสียงกันปรากฏว่าฝ่ายชายเนี่ยมีอาวุธปืนเนี่ยติดตัวอยู่เลยชักอาวุธปืนขึ้นมายิงใส่บริเวณสะโพกนะฮะตรงเอวเนี่ยของฝ่ายหญิงแต่ยิงเขาเสร็จแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลกลใดนะครับก็ยังไม่ได้หนี
ค่ะ
มีการนำตัวฝ่ายรุ่นพี่ผู้หญิงคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลก่อนถึงจะหนี
โอ้โฮ
ส่งโรงพยาบาลก่อนแล้วหนีนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่อำนาจเจริญนะครับเบื้องต้นเนี่ยตำรวจรับแจ้งเหตุหลังจากทราบว่ามีคนถูกยิงนะฮะเลยไปตรวจสอบดูคุณผู้หญิงท่านนี้คือคุณอนุกูลอายุ
อา
48 ปีนะครับจุดเกิดเหตุคือบริเวณบ้านหลังหนึ่งในตำบลบุ่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ตัวคนก่อเหตุคือนายวชิรวิทย์อายุ 33 ปีนะฮะ คุณผู้ชมฮะ คนเจ็บอายุ 48 คนก่อเหตุอายุ 33ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่เจอวชิรวิทย์แล้วนะครับตอนแรกคิดว่าไปส่งโรงพยาบาลแล้วหนีกลับมาบ้านไหมไม่ใช่นะฮะไม่ได้อยู่ที่บ้านเจอแต่แม่วชิรวิทย์โดยตำรวจเนี่ยพยายามจะประสานแม่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็เลยเล่าให้กับตำรวจฟังนะครับบอกว่าได้ยินว่าทั้งคู่เนี่ยมีปากมีเสียงกันรู้ว่าลูกชายเนี่ยนัดผู้หญิงเป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยมากินข้าวด้วยกันที่บ้านแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้นซึ่งแม่เนี่ยพอจะติดต่อลูกชายได้แล้วลูกชายบอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงฝ่ายหญิงแต่ทะเลาะกันแล้วเอาปืนขึ้นมาขู่แล้วปรากฏว่าปืนมันลั่น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เลยไปโดนฝ่ายหญิง
ค่ะ
ตอนนี้ลูกชายไม่ได้จะหนีแต่เดี๋ยวจะมามอบตัว
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะฮะคุณแม่ตำรวจก็เลยบอกว่าให้แม่ประสานลูกชายนะให้มามอบตัวนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะตัดสลับมาล่าสุดเลยแล้วกันล่าสุดไม่ทันได้มอบตัวนะฮะ ตี 2เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจตามไปจับกุมตัววชิรวิทย์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณริมถนนชยางกูลบ้านโคกสวาดในตัวเมืองอำนาจเจริญเหมือนกันอยู่ห่างจากบ้านไป15 กิโลเมตร
ค่ะ
ไม่หนีนะครับแต่ว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ15 กิโล
อือฮึ
นะฮะหลังจากนั้นนำตัววชิรวิทย์กลับมาที่บ้านนะครับมาค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ยิงฝ่ายหญิง แล้วก็สอบปากคำเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เพื่อนรุ่นพี่นะผู้หญิงคนที่โดนยิงอ่ะเป็นแฟนกัน
ค่ะ
แต่ฝ่ายหญิงอายุเยอะกว่าหลายปีนะฮะ48 กับ 33 วันที่เกิดเหตุเนี่ยมีปากมีเสียงกันนะครับจนสุดท้ายเนี่ยคือเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยมีปืน.38
อืม
อยู่เขาเลยเดินไปหยิบมาแล้วก็จะปั่นลูกโม่จะขู่มีปากมีเสียงกันเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยบ่นเขาเยอะเกินแต่พอปั่นลูกโม่ปุ๊บปรากฏว่าปืนมันลั่นกระสุนเลยไปเข้าเอวฝ่ายหญิงยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีนะเพราะว่ายังเอาทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่อ่ะเบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาแล้วนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองด้วยนะครับ
อ๋อ